ก่อนที่จะรับชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้พี่ใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากได้รับข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วยิ่งขึ้นอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้พี่เอกขออนุญาตแจ้งข้อมูลข่าวสารจากทางค่าย vivo นะวันนี้มีการปรับลดราคาอีกหนึ่งรุ่นเพื่อนๆนั่นก็คือ vivo Y สามสิบ vivo Y สามสิบ เนี่ยตอนเปิดตัวราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับวันนี้ทาง vivo ประเทศไทยเนี่ยเขามีการปรับลดราคาลงมาซึ่งจะลดไปเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆมาช่วยเดากันได้ไหม <laughs> แน่นอนว่าการปรับลดราคาครั้งนี้เป็นการปรับลดราคาถาวรนะครับไม่ใช่เป็นการปรับแบบ flash sale นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครจะซื้อสินค้ารุ่น vivo Y สามสิบ ก่อนซื้อจะต้องเช็คราคาดีๆเลยเดี๋ยวจะไปซื้อราคาเก่านะครับไม่พูดมากเสียเวลาเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้พี่อยากจะมาบอกให้ฟังเลยแล้วกันว่า vivo Y สามสิบ เนี่ยวันนี้เขาลดลงไปอีก หนึ่งพัน บาทนะครับเริ่มจากวันนี้ vivo Y สามสิบ เนี่ยทางศูนย์เขาจะขายราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทซึ่งถ้าใครอยากจะได้ราคาถูกกว่านี้นะฮะก็ไปหาซื้อตามร้านตู้นะครับหรือใช้พวกคูปองส่วนลดตามแอปต่างๆไม่ว่าจะเป็น Shopee หรือว่า Lazada ก็ได้เหมือนกันนะถ้าใครอยากสั่งซื้อสินค้ากับพี่ใหญ่ก็ได้เหมือนกันนะเดี๋ยวจะลดราคาให้เป็นพิเศษเลยสำหรับ vivo Y สามสิบ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องของสเปคกันก่อนแล้วกันนะว่าเจ้าตัว vivo Y สามสิบ เนี่ยสเปคเป็นยังไงกันบ้างน่าซื้อหรือเปล่ากับงบราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเรื่องแรกนะครับเรามาดูกันที่เรื่องของการดีไซน์ก่อนเลยนี่ด้านหลังนะครับหลังเงาวิ้งเลยเห็นไหมลักษณะเส้นเนี่ยจะเป็นเส้นแบบโค้งนะครับแล้วก็จะมีลักษณะสายรุ้งต้องบอกว่าเครื่องจริงๆนี่คือสวยมากเลยนะเรื่องแรกนะครับเรามาดูกันที่เรื่องของหน้าจอก่อนแล้วกัน vivo Y สามสิบ ตัวนี้ขนาดของหน้าจอ หกจุดสี่เจ็ด นิ้วต้องบอกว่าหน้าจอขนาดนี้กำลังพอดีเลยนะไม่ใหญ่หรือว่าไม่เล็กจนเกินไปนะครับส่วนชนิดของหน้าจอเนี่ย Y สามสิบ ตัวนี้ใช้เป็นตัว ไอ พี เอส แอล ซี ดี การดีไซน์ของหน้าจอจะเป็นแบบ Ultra O Screen นะเพื่อนๆนะนี่เลยกล้องจะอยู่มุมบนฝั่งซ้ายแบบนี้นะครับคล้ายๆกับพวกหน้าจอพันเลยส่วนเรื่องของความละเอียดหน้าจอเนี่ยตัวนี้มาพร้อมกับความละเอียด เอช ดี Plus นะครับสามารถดู YouTube ได้ที่ความละเอียดสูงสุดจะเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี อัตราส่วนของหน้าจอจะอยู่ที่ สิบเก้าต่อห้าต่อเก้า ส่วนในเรื่องของ ซี พี ยู นะครับ Y สามสิบ ตัวนี้ใช้เป็นตัว MediaTek Helio พี สามสิบห้า นะฮะตัวนี้การทำงานจะเป็นแบบแปด core หรือว่า แปด หัวนั่นเอง ซึ่ง แปด หัวที่ว่าเนี่ยจะเป็นตัว Cortex เอ ห้าสิบสาม ทั้ง แปด หัวเลย ส่วนการ์ดจอจะเป็น Power วี อาร์ จี อี แปดสามสองศูนย์ นะฮะส่วนเรื่อง แรม เนี่ยมาพร้อมกับ แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ใครไม่เพียงพอต่อการใช้งานเนี่ยสามารถใส่ micro เอส ดี card เพิ่มเติมได้สูงสุดอยู่ที่ สองร้อย ห้าสิบหก กิก ในส่วนของเวอร์ชัน Android เนี่ยตัวนี้มาพร้อมกับ Android สิบนะเพื่อนๆแล้วก็เป็นการครอบทับด้วย Funtouch โอ เอส สิบ นะครับส่วนของระบบ Security นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือได้นะ เห็นไหมอยู่ด้านหลังตัวเครื่องนี่เอง แล้วถ้าเผื่อว่าใครไม่ชอบปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือ ตัวนี้ก็ยังสามารถรองรับการปลดล็อกด้วยใบหน้าก็ได้เหมือนกันนะครับในส่วนของกล้องหลังนี่ต้องบอกว่าจัดเต็มมากๆเลย มีให้ครบทุกเลนทุกระยะกันเลยทีเดียว กล้องหลัง Y สามสิบ ตัวนี้มีทั้งหมด สี่ ตัว กล้องหลักเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ ตัวต่อมาจะเป็นกล้อง wide ไปเพื่อตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล ตัวต่อมาจะเป็นกล้อง macro นะครับ ตัวนี้เอาไว้ถ่ายระยะใกล้นะ ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล ตัวสุดท้ายจะเป็นกล้อง Portrait นะครับ ตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล ต้องบอกว่าในเรื่องของกล้องนี่คือใช้งานได้ครอบคลุมทุกระยะเลย ในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยตัวนี้ความละเอียดจะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้เซลฟี่นี่คือว่าสวยมากๆเลยนะ ในส่วนของการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ vivo Y สามสิบ ตัวนี้รองรับ Wi-Fi ได้ทั้ง สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ก็ได้ หรือว่าจะเป็น Wi-Fi ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ก็สามารถรองรับได้เช่นกัน ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ และนี่ก็คือสเปคของตัว vivo Y สามสิบ นะครับ กับราคาเพียงแค่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย เราได้กล้องทั้งหมด สี่ ตัว สี่ เลนนะครับ บวกกับอีกกล้องหน้าหนึ่ง เป็นกล้องทั้งหมด ห้า ตัวเลยนะ ในเรื่องของแบตเตอรี่นี่คือตัวนี้ถือว่าอึดเอาการนะครับ ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ในเรื่องของการใช้งานทั่วไปเนี่ย ตัวนี้เหมาะมากๆเลยเพื่อนๆ ใครเป็นสายโซเชียลอะไรแบบนี้นะ เน้นในเรื่องของการถ่ายรูป คือมันสามารถถ่ายได้ทุกระยะ แล้วก็ครบทุกเลนเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของสายเกมเนี่ย ตัวนี้พี่ใหญ่แนะนำว่าคุณควรจะปรับกราฟิกมันแบบกลางๆ หรือว่าปรับต่ำ ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้เช่นกันนะครับ และนี่ก็คือสเปคของตัว vivo Y สามสิบ นะ กับราคาใหม่เพียงแค่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะ ถ้าใครสนใจสินค้านะครับ สามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวพี่ใหญ่เลือกร้านค้าที่ถูกสุดๆเอาไว้ให้แล้วกันนะครับ แล้วก็ใครจะซื้อผ่านช่องทางของร้านค้าทางการของ vivo นะครับ พี่ใหญ่ก็จะแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนกันเนาะ เป็นร้านค้าที่มีคำว่า Rasmall นั่นเอง ส่วนถ้าใครจะสั่งซื้อสินค้าของพี่ใหญ่ก็ได้เหมือนกันนะ รับรองได้เลยว่าราคาไม่แพง เดี๋ยวจะแถมหูฟังไปให้ แถมฟิล์มกระจกไปให้ละกันนะฮะ ถ้าใครจะมาซื้อหน้าร้านก็สามารถมาได้นะ ร้านของพี่ใหญ่ตั้งอยู่ที่บิ๊กซีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อยู่ใกล้เคียงหรือว่าอยู่ภายในจังหวัดร้อยเอ็ดสามารถมาซื้อที่หน้าร้านก็ได้เหมือนกัน สอบถามสินค้าหรือราคารุ่นอื่นๆนะครับ สามารถทักมาสอบถามที่เพจร้านของพี่ใหญ่ได้นะฮะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกัน ชื่อร้านดีโมบายนะ แล้วก็จะแปะไลน์แอดไปด้วยนะครับ ให้สองช่องทางเลยนะครับ จะได้สะดวกสบายกับการสอบถามราคาสินค้าสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะฮะ ใครจะซื้อ vivo Y สามสิบ เช็คราคาก่อนดีๆ เผื่อมีบางร้านเขาขายราคาเก่า คุณจะเจ็บกระดองใจไปเปล่าๆนะฮะสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ต้องขอบคุณทุกท่านเลยที่ชมแล้วก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ